<coughs> หัวหน้าลงมือเองได้ครับพี่น้อง
นี่ใส่ยังบ้าง อันนี้ใส่ยังบ้าง อีหยังว่างอยู่
เก้าอี้โต๊ะนั่ง
ตัวนักเรียน
เดี๋ยวต้องอาบต้องเอานั่งจอ
อันนั้นก็ได้ตัวไปเอาไอ้ ยุบน้ำแผนกขนมาจากตูน ไปขอมาจากโตนลูกไป อยู่น้ำแผนกขนหัวหน้าขอโต๊ะพับอันนึงว่างสิ ไปบอกเพิ่นยกมาซอย ที่ได้พ่อละมือละ200บ่เนาะพนักงานอ้วน เป็นเบาบ่รู้ ผู้ใดมาสมัครงานเขาก็รับบ่หมด บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังได้ค่อย ย่านเขาอะ
ตามตาเรียนได้เพราะพี่ไม่แพง ก็ยังบอกพี่ไม่แพง ก็ไหนนั่นแหละ
แม่รัฐเราบ่ค่อยสบายปานใดช่วงนี้เรา ถือฝนหลายมื้อแล้ว ฮัลโหลครับ
เมื่อแม่รัฐบ่สบายในพี่น้องหัวหน้าลงมือเอง
แมนแมนครับบอยศิริชัยครับผม
เพิ่งรับงาน
ครับผม
ได้พี่น้องเทิงทอดไข่เทิงรับงานพร้อมเลย
มาทานเนาะ มาทานนะครับ
250,000ครับผม
น่ะ
แมนครับ
รับงานไปด้วยทอดไข่ให้ลูกน้องกินไปพร้อม
ถอดโตบ่ได้ไปไหมครับผมมันช่วงนี้ผมเอาต้องเอางานวงเป็นหลักแล้วมันก็เต็มไปฮอดเมษาแล้วครับ งานอยู่บ้านใดครับพ่อ อืม ครับมันไปบ่ได้เลยครับผมเพราะว่าผมเอาวงเป็นหลักมันเขามีลูกน้องเนาะคันเขาติดไป ครับต้องคันจ้างคือเอาต้องเอาไปเป็นวงเลย คันช่วงนี้คันอยากได้เป็นเดี่ยวก็คือพ่อต้องรอเดือนมิถุนากรกฎาครับ โอ้มีนาบ่ได้เลยมีนาน่ะหน้างานเลยพ่อ แม่นมีนาน่ะหน้างานเลยพูน บัดผมปิดวงแล้วเดือนมิถุนากรกฎาหน้าฝนจังสิได้ แม่นแม่นครับช่วงนี้ก็ต้องเอาลูกน้องไป
ผมไม่เลย
ไข่เจียวนะครับวันนี้เมนูนะครับ
ของผม คันไปอีเวนต์แบบนั้นพร้อมนักดนตรีแล้วก็หางเครื่อง4คนเนี่ย80,000ครับ แม่นครับ ครับเล่น2ชั่วโมง
80,000ครับพี่น้อง มันนี่
ผมบ่จักเด้อบ่แม่นไปเต็มวงบ่งานกฐินเพิ่นเดือนพฤศจิกานี่
น่ารัก งานเลี้ยง
แม่นแม่นแม่นครับแต่ไปเพิ่นจ้าง300,000 บ่เพิ่น
80,000 เราต้องเพิ่มอีก
มันจ้าง
นิดนึงก็ได้วงใหญ่แล้วพี่น้อง
ครับครับครับผมโอเคแล้วพอเดี๋ยวผมเฮ็ดแนวกินเลี้ยงเด็กน้อยก่อน
นะครับแล้วจะงงนะ
เจ้าภาพ
แนว กินความ
หัวหน้ายังจะมีเฮ็ดแนวกินติ
กินเลยกินน้ำกันอย่าผิดกัน
เออ
ได้ไปลูกได้ไปโต๊ะ
นั่นค่ะถามพี่ผู้หญิง เอาเยี่ยมมาก่อน
ไปยืมมาก่อน
พี่ผู้หญิงพี่วาสนาติ
เอาตั้งอันนี้วะ เอาเน็ต เอาเน็ตตั้งเลยว่า
ฮะ
บ่
บ่
โต๊ะ
มันก็บ่เป็นแผ่นแล้วนะมันไง
เป็นไง
เฮ็ดทีละตัว
งูก็เจ้าขายอัน ผัดไทยคือคนกับคนเนี่ย
มันมีตะหลิวสองอันนี้มีแม่รัดมีตะหลิวจักอัน
อันเขาพลิกเขาพลิก
ช่วง ช่วงช่างช่วงช่างช่วงช่าง
อยู่ในหม้อ
อันเขาพลิกเร็วเนาะ
แม่รัดบ่สบายกินข้าวไป กินยาไป
นี่ยายยังอยู่
อืม
นี่ ผมได้เฮ็ดโรงทานซุมื้อเด้พี่น้อง
หลายพี่น้อง
มีคนเบิ่งบ่
2,000
ว้าเพจแม่แตน 2,000 คนน่ะ บ่ค่อยได้เอาเพจแม่แตนไลค์
บอกว่าจังไดมาเทแท้ๆเพิ่นว่า
ครอบครัวพิเท
ถามแม่รัดในหมู่บ้านแม่รัดเป็นได เขามาในดงในป่าก่อนหมู่
ได้ข้ามหนองน้ำของเขาบ่ รถครัวได้ข้ามหนองบ่
รถทัวร์มาทางไหน
ขึ้นมันบ่เห็นเนาะ
อืม
ฝนก็ตกท่านมาจุดทาง
อันนี้มีลวกหน่อไม้พร้อมนะครับ เปิดฝาหม้อเบิ้ง นี่เห็นบ่
โอ้
น้ำพริกกะปิ ตะบังกินกับข้าวเหนียว ข้าวเจ้าคอนวอยมันบ่อยู่ท้องไหมครับ
ไข่เจียวกับข้าวเหนียว
มันก็ จริงๆแล้วคือหมอลำเขานี่เฮ็ดงานหนักทุกฝ่ายเด้แดนเซอร์ก็หนัก คอนวอยก็หนักคนขับรถก็หนัก ที่นี่คันกินข้าวสวยเนี่ยมันบ่อยู่ท้อง
ข้าวเดียวก็หิว
ข้าวเดียวก็หิวก็ต้องเอาข้าวเหนียว กับข้าวไทยห่างเที่ยก็ได้กินกับข้าวเหนียว
ตัดซ้ายอย่างเดียวเลย
มาเด้อมื้อแลงอยู่บ้านธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ บ้านธาตุรัตนบุรี
ตั้งมีแล้วลูก
ตั้งทั้ง
ไอ้พีทเอาอันนี้ ยับมอ
ตั้งมาตั้งพี่ก็ได้นี่ลูกนี่
ข้างหน้าบ่ ถอยเฮา
ให้เขามาเอาพี่กับเขาเสร็จแล้วเขาก็ว่างเลย ฮัลโหล
รับงานอยู่พี่น้อง
ฮัลโหลครับ
โอ้อยู่ไกล
ครับเย้ ตั้งนี้เลย
บ่ต้องลงนี่เลยตักขึ้นได้เลย
แม่นตั้งซอยเอา ไข่ไป
บ่ต้องลงเปเลยบัดนี้มาตักกินเลย ว้าวเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ตักใส่ฝีมือหัวหน้าเรียบร้อย ครอบครัวจำเป็น ครอบครัวหัวป่า
เราไปเอาตั้ม